สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายนิด้าลั่นไม่ใช่ครั้งแรกผู้จัดการดาราแอบอ้างชื่อย้อนไทม์ไลน์ถึงบางอ้อจั๊กจั่นล่าสุดทนายนิด้าทนายความที่เคยทำคดีให้นางเอกสาวแมทภีรนีย์ฟ้องหมิ่นประมาทชาวเน็ตออกมาเคลื่อนไหวทางเพจของเธอว่าผู้จัดการดาราท่านหนึ่งไปแอบอ้างว่าโลกใบที่หนึ่งของว่าที่เจ้าบ่าวติดต่อทนายนิด้ามาเพื่อฟ้องร้องดาราท่านนั้นว่าเป็นโลกใบที่สองไม่ใช่เรื่องจริงนะคะและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้จัดการท่านนั้นนำชื่อทนายนิด้าไปแอบอ้างย้อนไทม์ไลน์ที่ถูกนำชื่อไปแอบอ้างก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ดาราถูกคุกเข่าขอแต่งงานนั่นแหละเรียนมาเพื่อทราบและได้โปรดพิจารณานอกจากนี้ทนายนิด้าเผยอีกว่าผู้จัดการโทรหานิด้าตั้งแต่หลังมีข่าวขอแต่งงานไม่นานเริ่มปูเรื่องว่ามีคนจะมาทำร้ายดาราท่านนั้นถามไปว่าจะให้ช่วยอะไรหรือเปล่านางบอกว่าไม่อยากมาอัปเดตให้ฟังเฉยๆหนูว่ามันแปลกๆมาเก็ตตอนนี้แหละน่าจะอยากให้ไปอยู่ในเรื่องที่ปูไว้เพราะตอนนี้ก็นำไปอ้างอีกขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ